เดี๋ยวแกะได้แล้ว ได้หยัง ได้หยัง
รูปอีหยังเนาะ
ใส่ ลาบูบูใช่ไหม บ่แม่น แม่นบ่
แม่น
เอ๊ะ มันมีหลายกล่องอยู่ มันคือหยัง
หนักของ
การ์ตูน
อยากได้อันเนี้ย
แกะดู
แกะดู
แกะให้มันเหมิดเด้อเนี่ย มีหลายกล่องอยู่
จะไปโรงเรียนทัน
เอาซั่นค่อยกลับมาแกะก็ได้ ไปโรงเรียนก่อนก็ได้ โอเคบ่
โอ้
ได้อะไร ดูสิ ไหน เอาเหี่ยแล้ว มันคืออีหยัง พวงกุญแจ โอ้ย พวงกุญแจ